อัคมาดาลีฟมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเอาชนะนาโอยะ อิโนอุเอะ โดยล่าสุดนั้นมูรอดจอน อัคมาดาลีฟคู่ชกชิงแชมป์โลกของทางนาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทที่พวกเขาจะขึ้นชกกันในวันที่ 14 กันยายนที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่น โดยทางอัคมาดาลีฟเขาได้ออกมาเปิดเผยถึงความมั่นใจของการชกในครั้งนี้ว่าแผนของผมคือการเอาชนะอิโนอุเอะพวกเขาอาจกำลังคิดจะเอาชนะคนอื่นๆ อย่างเช่นปิกัสโซและคนอื่นๆอยู่ เราจะรอดูว่าแผนการของพระเจ้าคืออะไร ในค่ำคืนวันที่ 14 กันยายนนั่นแหละ คือเวลาที่เราจะคุยกันสำหรับมูรอจอน อัคมาดาลีฟนักชกในวัย 30 ปี เขากำลังฝึกซ้อมในทะเลทรายโคเชล่าแวลลี่อันร้อนระอุในแคลิฟอร์เนีย เพื่อขึ้นชกชิงแชมป์โลกกับทางนาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทที่ไม่เคยพ่ายแพ้ใคร เจ้าของสถิติการชกชนะ 30 ครั้ง ชนะน็อก 27 ครั้ง เขายังไร้พ่าย เขาเป็นนักชกญี่ปุ่น อัคมาดาลีฟยังได้กล่าวอีกว่า ผมตื่นเต้นและมีความสุขมาก การเจรจาการชกเกือบ 2 ปี ผมโชคดีที่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้ และได้รับโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะได้ขึ้นชกเพื่อแชมป์โลกแบบไร้ข้อโต้แย้ง อัคมาดาลีฟกล่าว ซึ่งหนึ่งในคู่ซ้อมที่อัคมาดาลีฟใช้ยิมอินดิโอของโจเอล ดิอาสซึ่งเป็นเทรนเนอร์ร่วมกับทางราโมน คาโดนัทนักชกคู่ปรับเก่าที่สามารถน็อกดาวน์นาโอยะ อิโนอุเอะได้ในยกที่ 2 ในการชกเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ลาสเวกัสก่อนที่ทางคาโดนัทจะพ่ายแพ้ TKO นาโอยะในยกที่ 8 อาร์คมาดาลีฟเขายังได้กล่าวทิ้งท้ายว่า ผมเป็นนักมวยอาชีพที่อยู่บนเวทีมาตลอดชีวิต ผมรู้ว่าการชกเพียงครั้งเดียว ไม่ได้กำหนดอนาคตของคุณ มันไม่ได้เปลี่ยนเส้นทางอาชีพของคุณ มันคือมวย บางครั้งคุณก็ดูดี บางครั้งก็ไม่ บางครั้งคุณก็ป่วย และต้องรับมือกับอาการบาดเจ็บ คนอื่นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่คุณจะขึ้นเวที อัคมาดาลีฟกล่าวนั่นเอง